สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามกันเหมือนเช่นเคยนะครับก็ต้องขอฝากไว้ก่อนนะครับกับ ยูฟ่า Step แปดแปดแปด นะครับเปิด user ใหม่รับโบนัสฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากห้าร้อยให้อีกห้าร้อยบอลสเต็ปรับเพิ่มห้าสิบเท่าเลยนะครับก่อนเข้าไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับในวันเสาร์ที่สามกันยายนหกห้านะครับ ศึกนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกแมตช์ของฤดูกาลนะครับเป็นนัดที่หก ในการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับแอสตันวิลล่าในบ้านของแอสตันวิลล่านะครับต้องบอกก่อนว่าการที่พบกับแอสตันวิลล่าในฤดูกาลที่ผ่านมาของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถือว่าเป็นงานหินมากๆนะครับอาจจะไม่มากที่สุดเท่ากับทีมใหญ่ๆแต่ทั้งแนวรับและแนวรุกของทางด้านแอสตันวิลล่าก็สามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้พอสมควรเลยนะครับแต่ว่าเรียกได้ว่าประมาทไม่ได้เลยสำหรับการพบกับทางด้านแอสตันวิลล่านะครับคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงที่จะลงสนามนะครับคาดว่ามาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ มีทางด้านชาวคันเซโลจอห์นสโตนลูเบนดิอาร์ตและทางด้านไคลวอลเกอร์อันนี้เป็นส่วนของกองหลังนะครับ มาดูในส่วนของกองกลางนะครับคาดว่าจะเป็นทางด้านโรดี้ คิวินเดอะบอยแล้วก็เบเนโดซิลวานะครับสามประสานแดนหน้านะครับคาดว่าจะเป็นทางด้านฟิลโฟเดน ริยาดมาเลสและเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับอันนี้เป็นเพียงคาดการณ์เฉยๆนะครับส่วนหน้างานจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจใน อี พี นี้กันเลยนะครับ มาชมกันที่ข่าวแรกนะครับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ถูกเจมี่คาร์เรเกอร์นักวิจารณ์คนดังกล่าวว่าจะขึ้นไปเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อเห็นผลงานอันสยดสยองภายใต้เครื่องแบบเรือใบสีฟ้า เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับเขาได้ทำสองแฮตทริกในสองเกมติดต่อกันจากทั้งหมดห้าแมตช์ที่ผ่านมานะครับรวมแล้วทั้งหมดเก้าลูกและคาดว่าจะเต็งเป็นตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่จะประกาศในสัปดาห์หน้านะครับเจมี่แคร์เกอร์นะครับนักวิจารณ์คนดังเขาได้กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีตลาดการซื้อขายที่ดีดีอาจจะเสียผู้เล่นเกมบุกหลายคนไปก็ตามแต่ก็ยังมีตัวแทนอย่างอาบาเลสที่ดูทรงแล้วจะเป็นแข้งคุณภาพและเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ที่ยิ่งน่าอัศจรรย์สุดๆผมมีโอกาสได้ทำหน้าที่เกมประจำวันเสาร์ซึ่งซิตี้ได้ออกไปเยือนแอสตันวิลล่าแล้วผมจะได้เยือนฝีเท้ากับตาและจะสัมภาษณ์เจ้าตัวเป็นๆหนแรกหลังจบงานด้วยมันตื่นเต้นไปหมดที่จะดูฟอร์มของเขาแบบใกล้ๆเราล้วนทราบว่าเราได้สุดยอดผู้เล่นมาสู่ลีกแต่ผมคิดว่ามันเหนือกว่านั้นนี่คือโคตรแข้งสุดพิเศษเมื่อใดก็ตามที่ก้าวออกจากแมนซิตี้หรือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เราจะพูดถึงในหิ้งเดียวกันกับเทอรี่อองรีไอเด็กคนนี้มีทรงเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โอ้โห นานๆทีเจมี่เคเลเกอร์นะครับจะได้ออกปากชมนักเตะของเรือใบสีฟ้าของเรานะครับและรวมไปถึงทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเจมี่คาร์ราเกอร์ส่วนใหญ่นะครับจะกัดแล้วก็แซะแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับแต่ในหนนี้นะครับเขาได้มองว่าทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ จะก้าวไปสู่ผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกคนต่อไป เทียบเท่ากับตำแหน่งของทางด้าน เทอรี่อองรีที่ทำไว้ในขณะนี้นะครับเทอรี่อองรีนะครับเล่นให้กับอาร์เซนอลมีช่วงฤดูกาลที่ดีกับอาร์เซนอลและเมื่อก้าวออกจากอาร์เซนอลไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะยอดแข้งคุณภาพของอังกฤษ และแน่นอนนะครับคาร์ราเกอร์เขาได้บอกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับจะอยู่ในบทบาทเดียวกันเอาละครับมาดูข่าวต่อมาเลยดีกว่านะครับข่าวนี้เป็นข่าวของสตีวีจี้นะครับหรือว่าสตีเวนเจอราร์ด กุนซือของทางด้านแอสตันวิลล่านะครับเจอราร์ดนะครับผู้ที่ตอนนี้เรียกได้ว่าเก้าอี้ร้อนของแอสตันวิลล่าได้เปิดเผยว่าก่อนเกมที่จะเจอกันกับซิตี้ ผมมีวิธีการที่จะจัดการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาได้กล่าวว่ามันคือความท้าทายของพวกเรานะพวกเรากำลังเล่นกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยผู้เล่น world class และหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดในโลก แต่พวกเราทำได้ใกล้เคียงกันสองนัดที่ผ่านมาที่ผมได้คุมเจอกับพวกเขาแผนของพวกเราคือทำให้พวกเขาเล่นยากมากที่สุดเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเราสามารถทำให้ซิตี้เป็นทีมที่น่ากังวลมากๆในช่วง เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเจ็ด นาทีนั้น พวกเราจึงรู้ว่าพวกเราสามารถจัดการกับพวกเขาได้อย่างแน่นอนสตีเวนเจอราร์ดครับในฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่ผ่านมานั้นแตกต่างกันกองหน้าของเรานะครับจะเป็นกองหน้าธรรมชาติส่วนฤดูกาลที่ผ่านมานะครับใช้ระบบเป็น ฟอร์ไนน์ มากกว่านะครับก็คือกองหน้าตัวหลอกนั่นเองหรือว่ากองหน้าตัวจำเป็นยิ่งในฤดูกาลนี้นะครับได้ทางด้านเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วก็ฮูเลียนอัลวาเรสที่สามารถเล่นในตำแหน่งกองหน้าธรรมชาติได้ทั้งสองคนเข้ามาเรียกได้ว่าเป็นกองหน้าธรรมชาติทั้งสองคนเข้ามาในทีมนะครับเกมนี้ไม่หมูแน่ๆนะครับสำหรับสตีเวนเจอราร์ดและตอนนี้ฟอร์มอันร้อนแรงของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับเรียกได้ว่าพีคสุดๆเลยนะครับ รวมถึงฮูเลียนอัลวาเรสที่กำลังปรับตัวเข้ากับลีกและทีม และสามารถจบสกอร์ได้แล้วนะครับนั้นถือว่าเป็นงานที่ยากมากๆสำหรับแอสตันวิลล่าของสตีเวนเจอราร์ดนะครับมาดูข่าวต่อมาดีกว่านะครับเบเนโดซิลวานะครับเขาได้กล่าวผ่าน บี บี ซี โดยยอมรับถึงฟอร์มการเล่นการถล่มประตูของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ว่า น่าทึ่งแบบสุดๆและน่าจะยิงให้ซิตี้เป็นกอบเป็นกำพร้อมชูฮูเลียนอัลวาเรสว่าเป็นกองหน้าที่จมูกไวทั้งคู่ เบเนโดนะครับเขาได้กล่าวว่าฮาแลนด์เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากทั้งเก่งเร็วและแข็งแกร่งเขากระหายในการทำประตูตลอดเวลาการมีกองหน้าแบบนี้ในทีมมันยอดเยี่ยมมากๆโดยเฉพาะในสองเกมที่ผ่านมาเขาน่าเหลือเชื่อสุดๆและผมหวังว่าเขาจะไปต่อในแบบนี้เรื่อยๆเมื่อเวลาที่เขาได้รับแรงกดดันเขาจะเก่งขึ้นและรับมือกับมันได้ดีมากคุณสามารถเห็นได้จากสีหน้าเขาตลอดเวลาว่าเขาต้องการทำประตูมากแค่ไหน เขาดุดันมากเวลาที่อยู่ในกรอบเขตโทษ กระทั่งนั้นเองนะครับเขาก็ได้กล่าวถึงฮูเลียนอัลวาเรสว่าฮูเลียนเองก็เล่นได้ดีเหมือนกันมันยอดเยี่ยมจริงๆที่เรามีสองกองหน้าที่จมูกไวในการทำประตูได้ตลอดและรู้ว่าต้องอยู่ตรงไหนในกรอบเขตโทษพูดถึงการทำประตูผมคิดว่าฮาแลนด์จะทำประตูได้มากให้กับซิตี้ในฤดูกาลนี้และผมหวังว่าฮาแลนด์จะสามารถยิงได้ถึง ห้าสิบหกสิบ ประตูก่อนถึงปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะครับฮูเลียนอัลวาเรสก็อาจจะไม่น้อยหน้าทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวผ่าน บี บี ซี ของทางด้านเบเนโดซิลวานะครับที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าการที่มีนักเตะใหม่สองคนเข้ามาในทีมก็คือกองหน้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์กับฮูเลียนอัลวาเรสเข้ามานั่นเป็นการทำให้ทีมนี่ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็มีการจบสกอร์ได้เฉียบคมมีความเร็วความแข็งแกร่งจินตนาการแล้วก็การยืนตำแหน่งในกรอบเขตโทษที่ดีนะครับ ก็คือทางด้านฮูเลียนอัลวาเรสกับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับสองกองหน้าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราได้คว้ามาใหม่ในฤดูกาลนี้และทางด้านเบเนโดซิลวาก็บอกว่าถือว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ถือว่าเป็นนักเตะที่มหัศจรรย์สุดๆในเวลานี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเอาละครับนี่เป็นคำกล่าวของทางด้านเบเนโดซิลวานะครับมาดูอีกหนึ่งข่าวสุดท้ายนะครับข่าวนี้ก็เป็นข่าวของเบเนโดซิลวาเช่นกันนะครับซึ่งทางด้านเบเนโดซิลวาเขาได้ออกมาเปิดเผยโดยยอมรับว่า ก่อนหน้านี้นะครับได้มีหนึ่งข้อเสนอยื่นเข้ามาซื้อตัวเขาในช่วงตลาดใกล้จะปิดแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยการที่ทางด้านเบเนโดซิลวาขออยู่ต่อช่วยเรือใบสีฟ้านะครับเบเนโดซิลวานะครับเขาได้กล่าวว่าที่นี่เราเป็นหนึ่งในสามสโมสรชั้นนำของโลกในขณะนี้ดังนั้น ผมไม่สามารถมองเห็นว่าที่ไหนจะดีกว่าที่นี่เพราะที่นี่เป็นสโมสรที่ผมอยากอยู่และผมก็มีความสุขมากๆด้วย มันไม่ใช่การตัดสินใจอะไรที่ยากเลยและไม่มีข้อเสนอใดๆจะมีก็มีแค่ข้อเสนอหนึ่งจากสโมสรหนึ่งเท่านั้นไม่มากไปกว่านั้น มันจึงค่อนข้างง่ายสำหรับผมและสโมสรเพราะข้อเสนอเดียวมันมาค่อนข้างช้าดังนั้นการที่สโมสรจะหาใครมาแทนที่ผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่บอกไปนะครับผมมีความสุขมากๆกับที่นี่และผมจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดต่อไปเพื่อสโมสรแห่งนี้นี่นะครับเป็นคำพูดของทางด้านเบเนโดซิลวาที่ได้ออกมาพูดนะครับในส่วนของการย้ายทีมนะครับว่าตอนนี้นะครับก็มีความสุขกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีและมีหนึ่งข้อเสนอเข้ามาจริงๆแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ตลาดใกล้จะปิด ดังนั้นสโมสรต้องการปล่อยเบเนโดซิลวาหรือว่าเจ้าตัวนั้นขอขึ้นบัญชีย้ายเองนะครับทำให้ช่วงตลาดใกล้จะปิดเนี้ย การที่จะหาใครมาทดแทนในตำแหน่งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้มีใจให้กับเรือใบสีฟ้าเต็มเปี่ยมแล้วนะครับ ก็ไม่ขอย้ายทีมแบบฤดูกาลที่ผ่านมาแบบงอแงอีกแล้วเอาละครับก็ขอให้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างนี้ต่อไปจนถึงจบฤดูกาลนะครับสำหรับเบเนโดซิลวาเอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในคืนวันเสาร์ที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งอย่าลืมรับชมระหว่างเรือใบสีฟ้ากับทางด้านแอสตันวิลล่า ในเกมนี้นะครับทางด้านแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับ อี พี นี้หากแอดมินผิดพลาดประการใดนะครับแอดมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ